เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับ ถ่ายรูปที่คอนโดเนี่ยถ่ายยังไงให้ดูดีไปเดี๋ยวทำให้ดู วันนี้อยู่กับนางแบบ น้องแพมจากช่องแพมแพมพีพีครับ
เวลาเพื่อนๆเจอมุมสวยๆที่คอนโดหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปแบบนี้หรือเปล่าครับ
ชอบ
รูปที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ ผมว่ามันดูไม่โอเค เพื่อนๆลองเปลี่ยนมุมถ่ายแบบนี้ดูนะครับ
โชคดีนะครับที่นี่เป็นห้องแบบ loft
เพดานสูงถึง สี่จุดเก้าห้าเมตร
แถมห้องยังกว้างถึง สามสิบจุดห้า ตารางเมตร
ผมจะใช้โหมดภาพถ่ายบุคคลแล้วตั้งค่า F ที่ สองจุดแปด
นางแบบยืนชั้นลอยดูโล่งโปร่งสบายมากครับ
กดถ่ายรูปมาและนี่คือรูปที่ได้ มุมที่สองผมจะสลับกับน้องนางแบบนะครับ ให้นางแบบลงมาด้านล่างและผมขึ้นไปอยู่ด้านบน คอนโดที่นี่มุมถ่ายรูปสวยมากๆเลยครับ ผมให้น้องนางแบบไปนั่งมุมโซฟาริมหน้าต่าง ส่วนตัวผมขึ้นไปถ่ายระเบียงห้องนอนชั้นสองครับ ให้นางแบบทำท่านั่งเหมือนอ่านนิตยสาร กดวัดแสงล็อกโฟกัสที่ตัวแบบ กดถ่ายรูปมาและนี่คือรูปที่ได้ เข้าใจแล้วครับทำไมเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ถึงชอบมารีวิวที่นี่กัน
เพราะมุมถ่ายรูปเยอะและห้องสวยมากๆครับ เปลี่ยนมุมมาถ่ายอีกห้องดูบ้าง
ห้องขนาด สามสิบจุดห้า ตารางเมตร หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องนั่งเล่น ถ้าถ่ายมุมเดิมๆแบบนี้ผมรู้สึกไม่โอเคเพื่อนๆลองเปลี่ยนมุมมาถ่ายแบบนี้ดูนะครับ
เพื่อน
ให้นางแบบมานั่งบริเวณโต๊ะกินข้าวตรงนี้ จะถอยออกมาถ่ายบริเวณหน้าประตูตรงนี้ครับ
ๆนี้
ผมใช้ค่า เอฟ สองจุดแปด กับแสงแบบสตูดิโอ จัดองค์ประกอบภาพโดยการวางหน้านางแบบไว้บริเวณจุดตัดเก้าช่อง
โอ
กดถ่ายรูปมาและนี่คือรูปที่ได้ มุมถัดไปผมให้นางแบบไปถ่ายบริเวณห้องนอนครับ ห้องตกแต่งได้น่ารักดีครับ ดูกว้างโปร่งกว่าคอนโดทั่วเพดานสองจุดเจ็ด
ไป
เมตร แบบนี้ถ่ายรูปออกมาสบายครับ จะให้น้องนางแบบนอนเล่นคอมพิวเตอร์อยู่บนเตียง
ครับ
ยะเลนส์ ศูนย์จุดห้า กดวัดแสงที่กลางภาพ กดถ่ายรูปออกมาและนี่คือรูปที่ได้ เท่าที่ดูคอนโดที่นี่ตกแต่งได้ลงตัวมากๆครับ แถมมุมถ่ายรูปสวยๆยังเยอะมากๆ ห้องนอนห้องนั่งเล่นโซฟาบันได แถมที่นี่ยังได้รับวิวจากโค้งน้ำเจ้าพระยาอีกนะครับ
ไอ
เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแบบ
ครับ
สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนกลางจัดเต็มทั้งชั้น
สา
สามสิบเจ็ด และ สามสิบแปด มีสระว่ายน้ำและลานอเนกประสงค์ขนาดใหญ่มาถ่ายรูปตอนกลางคืนต้องสวยมากแน่ๆเลยคอนโดสวยทำเลดีใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้
ออก ครับ
แวะมาชมโครงการได้ครับ ซิมพระรามสามสุขสวัสดิ์
ความรู้ดีๆ มีเยอะแยะ ชอบไหมล่ะ กดถูกใจกดติดตาม ไป